ครับผมคลิปนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่เลี้ยงเม่นมา สามสิบสี่ วันนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับมือใหม่นะครับ ว่าผมเจออะไรมาบ้างนะครับ จะมีข้อควรรู้อยู่ สิบห้า ข้อนะครับ แล้วก็ข้อไหนเป็นประโยชน์สำหรับคุณก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปชมกันครับ ข้อแรกนะครับเม่นแคระเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่ตัวเดียวนะครับ รักสันโดษนะครับ ถ้าซื้อไปมากกว่าหนึ่งตัวเนี่ย ให้เลี้ยงแยกนะครับ ไม่ต้องเลี้ยงด้วยกันนะครับ และเม่นนั้นก็จะค่อนข้างจะขี้ตกใจนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะเสียงถุงพลาสติกนะครับ
อืม
ข้อสองนะครับ เม่นเป็นสัตว์กลางคืนนะครับ กลางวันจะนอนอย่างเดียวเลยครับ นอนตลอดเวลา จะตื่นมาอีกทีตอนกลางคืนนะครับ อย่างเม่นที่บ้านเนี่ย จะตื่นมาสัก ห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับ คือถ้าคุณยิ่งปิดไฟมืดๆ ให้มืดสนิทเร็วเมื่อไหร่ เม่นก็จะรีบออกมาเล่นอยู่ที่กรงเขาอะนะครับ ถ้าเขาเห็นว่ามีไฟอยู่เขาก็ยังไม่ออกมานะครับ ข้อสามนะครับ เม่นเป็นสัตว์ที่ไม่มีเสียงนะครับ เงียบมากนะครับ รับรองว่าถ้าคุณเลี้ยงในคอนโดนะครับ ไม่รบกวนเพื่อนบ้านแน่นอน เสียงจิ้งจกยังร้องดังกว่าเลยนะครับ สำหรับข้อสี่นะครับ หลังจากเอาเม่นมาใหม่ๆเนี่ย เม่นอาจจะไม่ออกมากินข้าวไม่กินน้ำนะครับ ถ้าคำแนะนำของผมแล้วเนี่ย ควรให้เขาอยู่อยู่คนเดียวเนี่ย สองถึงสาม วันนะครับ แล้วค่อยเอาเขาออกมาเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อห้านะครับ กรณีที่ร้านเดิมที่ไปรับมานะครับ เลี้ยงด้วยอาหารแมวนะครับ ไม่ต้องผสมอาหารเม่นกับอาหารแมวเข้าด้วยกันนะครับ หลายๆที่เนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าให้ค่อยๆผสมอาหารเม่นเข้าไปกับอาหารแมวนะครับ แล้วค่อยๆลดสัดส่วน อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ ที่ผมเจอมาเนี่ย พอผมผสมอาหารเม่นกับอาหารแมวเข้าไปด้วยกัน เม่นเขาก็จะเลือกกินแต่อาหารแมวนะครับ ทำให้ในถ้วยของเขาเนี่ย มันก็จะเหลือแต่อาหารเม่นอย่างเดียวนะครับ พอเหลืออาหารเม่นอย่างเดียว เขาก็จะไม่กินอยู่ดีนะครับ เขาก็จะมุดเข้าไปนอนอยู่ในบ้านเขา ทำให้คุณต้องเติมอาหารแมวเข้าไปอีกนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้อยู่นะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าใช้เป็นอาหารเม่นไปเลยนะครับ อย่างผมใช้มัสโคต้านะครับ เทคนิคเล็กๆนะครับ ถ้าสำหรับเม่นที่รับมาใหม่นะครับ แล้วลองเอาน้ำฟอกกี้นะครับ ฉีดใส่อาหารไปนิดนึงให้ชุ่มๆหน่อย แล้วลองดูนะครับว่าเม่นนั้นเนี่ย จะมาออกมากินหรือเปล่านะครับ โดยส่วนตัวของผมเนี่ยเขาออกมากินนะครับ แล้วก็จากนั้นมาถ้วยต่อไปผมไม่ต้องฉีดน้ำละ เขาก็ออกมากินอาหารเม่นไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันแรกๆเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อนี้อาจจะขัดใจชาวเม่นหลายๆคนนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมแค่อยากแชร์ประสบการณ์ที่ผมทำมาแล้วมันก็ได้ผลนะครับ ยังไงคุณลองเอาไปลองใช้ดู ถ้าไม่ได้ผลคุณจะกลับไปผสมอาหารแมวก่อนก็ได้นะครับ ข้อหกนะครับ อยากเลี้ยงเม่นต้องขยันเก็บอึทุกวันนะครับ เพราะเม่นเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าเม่นอึในแต่ละวันค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่เก็บวันหนึ่งแล้วมันสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยทำให้กรงของคุณจะค่อนข้างมีกลิ่นแรงนะครับ เม่นนั้นเนี่ยกินเยอะก็จะอึเยอะนะครับ จากที่ทดสอบมานะครับ วันหนึ่งเนี่ยผมให้วันละหนึ่งมื้อนะครับ ก็คือตอนหัวค่ำสักสองทุ่มนะครับ ผมก็ทิ้งไว้สักสองช้อนถึงสองช้อนครึ่งช้อนชานะครับ ให้ประมาณนี้ไปทุกวัน แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเม่นแต่ละตัวนะครับ อาจกินเยอะกินน้อยไม่เท่ากันนะครับ ข้อเจ็ดนะครับ เม่นนั้นสามารถฝึกให้อึเป็นที่ได้นะครับ จริงๆผมมีคลิปวิธีฝึกให้เม่นอึเป็นที่อยู่นะครับ ลองไปตามดูนะครับ ข้อแปดนะครับ เช้ามาคุณอาจจะเห็นขนเม่นนั้นหลุดสักวันละ ห้าถึงหก เส้นนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เม่นจะมีช่วงระยะเวลาผัดขนจนถึงอายุประมาณ หก เดือนนะครับ ก็จะเลิกผัดขนนะครับ ข้อเก้านะครับ อึเม่นนั้นค่อนข้างจะเหม็นนิดหน่อยนะครับ แต่ฉี่นั้นจะเหม็นมากกว่านะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่เม่นกินด้วยนะครับ ดังนั้นผมจึงแนะนำว่าควรเก็บอึทุกวันนะครับ เพื่อจะลดปริมาณกลิ่นของน้องนะครับ แต่ก็ถือว่ารับได้นะครับ ไม่ได้เหม็นขนาดแบบเหม็นขนาดนั้นนะครับ ข้อสิบนะครับ ตอนขนเขาฟูนะครับ อย่าไปลูบขนเขานะครับ ตอนนั้นควรที่ให้เขาอยู่เฉยๆนะครับ เพราะยิ่งลูบขนเนี่ยเขาจะยิ่งหงุดหงิดและขนฟูแล้วก็กระแทกตัวเพิ่มนะครับ โดยเฉพาะบริเวณหัวนะครับ เม่นไม่ใช่เหมือนหมาเหมือนแมวนะครับ ที่แบบจะลูบบริเวณหัวได้ง่ายๆขนาดนั้นนะครับ อันนี้เฉพาะประสบการณ์ตัวที่ผมเลี้ยงนะครับ ตัวอื่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ข้อสิบเอ็ดนะครับ ถ้าคุณจะเลี้ยงเม่นนั้น คุณต้องมีเวลาเล่นกับเขาทุกวันนะครับ ไม่งั้นถ้าคุณทิ้งไปนานๆสัก สองสาม วัน คุณอาจจะต้องมาเริ่มสร้างความคุ้นเคยกับเขาใหม่นะครับ เขาก็จะขนฟูไม่ให้คุณจับนะครับ ข้อสิบสองนะครับ การรับน้องเม่นมาใหม่นะครับ ควรมีอายุตั้งแต่ สี่สิบห้า วันขึ้นไปนะครับ แล้วน้องนั้นก็ควรหย่านมแม่แล้วนะครับ และอีกข้อหนึ่งก็คือต้องกินอาหารเม็ดเองได้ด้วยนะครับ ยังไงสอบถามเจ้าของคนขายได้เลยนะครับ ว่ามีเงื่อนไข สาม ข้อนี้หรือยังนะครับ ข้อสิบสาม นี่สำคัญนะครับ เม่นนั้นเอามาผสมกันเองไม่ได้นะครับ ก็คือภายในเครือญาติกัน พี่น้องผสมกันเองไม่ได้นะครับ ออกมาเนี่ยลูกจะมีความผิดปกติทางพันธุกรรมนะครับ ในตอนที่เด็กๆนั้นเนี่ยอาจจะไม่แสดงอาการนะครับ แต่พอเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งเนี่ยน้องจะเริ่มมีอาการออกมาให้เห็น เช่นเดินเป๋ไปเป๋มานะครับ แล้วก็น้องจะค่อนข้างอายุสั้นนะครับ ดังนั้นข้อนี้ต้องห้ามเลยนะครับ ถ้าคุณรักเม่นจริง คุณอย่าเอาเชื้อชิด เขาเรียกเชื้อชิดนะครับ เอามาผสมกันเด็ดขาดเลยนะครับ อันนี้ขอร้องนะครับ ข้อ สิบสี่ นั้นเม่นแต่ละตัวจะนิสัยไม่เหมือนกันนะครับ อย่างของผมเนี่ยไปรับมาวันแรกเนี่ยยอมให้จับนะครับ เล่นด้วยก็เลยรับมานะครับ พอขึ้นรถมาเอากลับบ้านนะครับ จากนั้นขดตัวตลอดขนฟูตลอดไม่ให้จับอีกเลยนะครับ ฉะนั้นการรับน้องมาเนี่ยก็เหมือนวัดดวงนิดๆนะครับ ว่าน้องเขาตอนไปรับนิสัยยังไงกลับมานิสัยยังไงนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ สิบห้า เม่นนั้นจะมีอารมณ์ค่อนข้างอินดี้นะครับ ก็คือเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ อย่างของผมช่วงแรกชอบกินหนอนอบแห้งนะครับ ก็เลยไปซื้อกระปุกใหญ่มา พอซื้อกระปุกใหญ่มาเสร็จ เอาให้กินไม่กินนะครับ ตอนนี้หนอนของผมยังเต็มกระปุกอยู่เลยนะครับ ก็ใส่ผสมกับอาหารไปวันละนิดนะครับ ซึ่งที่ผมเจอคือเขาก็เลือกกินเฉพาะอาหารเม่นอีกเหลือหนอนไว้นะครับ ฉะนั้นผมซื้อมาแล้วผมก็ได้แค่รอวันที่อารมณ์เขาอยากกินหนอนอบแห้งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันถึงวันนั้นก็จะเป็นวันของเราครับ ครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ